ข้อสอบวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง คำชี้แจง ข้อสอบแบ่งออกเป็นสองตอน คะแนนรวม สามสิบ คะแนน เวลาสอบ หนึ่ง ชั่วโมง ตอนที่หนึ่ง เป็นแบบปรนัย สามตัวเลือก มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ รวม ยี่สิบ คะแนน ตอนที่สอง เป็นแบบอัตนัย มีทั้งหมด หนึ่ง ข้อ รวม สิบ คะแนน ตอนที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ข้อหนึ่ง จากภาพการทดลอง ถ้าต้องการมองเห็นเทียนไขควรปฏิบัติตามข้อใด กอไก่ เลื่อนกระดาษทั้งสามแผ่นให้รูที่เจาะตรงกัน ขอไข่ เลื่อนเทียนไขให้ตรงกับรูบนกระดาษแผ่นที่สามเท่านั้น คอควาย เลื่อนกระดาษทั้งแผ่นที่หนึ่งและแผ่นที่สามเท่านั้น